สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ DiGi มารีวิว Calendar 2024 พร้อม Hyperlink ตัวทดลองใช้ที่ทุกคนสามารถใช้ได้ฟรี แบบที่ไม่มีค่าใช้จ่ายกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลย ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ diadia.net กันก่อนนะคะ ตรงที่ไอคอน 3 ขีดตรงนี้ เลือกเมนู freebie ค่ะ และเลือก digital file ตรงนี้ก็จะเห็นสินค้าต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้ฟรีสำหรับการใช้งานส่วนตัว ไม่ใช่สำหรับงานเชิงพาณิชย์นะคะ ไม่อนุญาตให้รีโพสต์จำแนกแจกจ่ายช่องทางอื่นๆ เว้นแต่จะทำการแชร์โพสต์ แชร์ลิงก์เท่านั้นนะคะ เรามาดาวน์โหลด Calendar Planner 2024 กันค่ะ มีข้อมูลต่างๆ อยู่ตรงนี้นะคะ หากทำการดาวน์โหลดแล้ว จะถือว่ารับรู้ ตกลง ยอมรับเงื่อนไขทั้งสิ้นแล้วค่ะ เลือกดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นหน้าเว็บไซต์ของเราจะเปิดไฟล์ Calendar ขึ้นมาค่ะ แสดงหน้าทั้งหมดให้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เลือกไอคอนนี้ค่ะ แล้วเลือกแอปจดบันทึกไฟล์ PDF ที่เราต้องการใช้ค่ะ ส่วน DiGi จะเปิดใน Goodnotes นะคะ เลือก Import as New Document เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บ เลือก Import ค่ะ ตอนนี้ Calendar 2024 ก็จะเปิดขึ้นมาในแอปของเราแล้วค่ะ เรามาดูรีวิวการใช้งานกันนะคะ นี่เป็นหน้าปกของเราค่ะ หากทุกคนเลือกไอคอนกวางตรงนี้ จะมีข้อมูลต่างๆอยู่ค่ะ ทั้งข้อมูลลิขสิทธิ์ ช่องทางการติดตาม How to ที่ทุกคนสามารถเปิดได้ค่ะ สติกเกอร์จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อได้รับการแชร์ไดรฟ์เมื่อซื้อสินค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแท็บ Year 2024 จะมีปฏิทินทั้งปี และพื้นที่จดบันทึกการนัดหมายสำคัญสำหรับแต่ละเดือนค่ะ แท็บ Quarter เป็นปฏิทินราย 3 เดือนทั้งหมด 4 ไตรมาสค่ะ สามารถวางแผนและตั้งเป้าหมายคร่าวๆ ให้เราได้มองเห็นภาพรวมนะคะ และแท็บเดือนทั้ง 12 เดือนก็จะอยู่ถัดมาตรงนี้ค่ะ แท็บสุดท้ายที่มีไอคอนบวก เป็นหน้าบันทึกเปล่า เพื่อเพิ่มหน้าบันทึกใหม่ โดยที่ Hyperlink ยังสามารถใช้งานได้ วิธีการง่ายๆ ก็คือให้ทุกคนเลือกไอคอนซ้ายมือด้านบนตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าหน้าที่เราเปิดถูกเลือกอยู่ เลือกลูกศรตรงนี้ค่ะ เลือก Duplicate หน้าที่เพิ่มเข้ามาใหม่จะอยู่ในหน้าถัดไปนะคะ แล้วเรากลับมาเลือกไอคอนซ้ายมือด้านบนตรงนี้อีกครั้งค่ะ DiGi จะทำการย้ายหน้าที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ ไปต่อท้ายหน้าเดือนที่ต้องการนะคะ ในที่นี้ DiGi จะย้ายไปต่อท้ายเดือนกุมภาค่ะ คราวนี้เรามาเช็คกันนะคะ จะได้ไหม นี่ค่ะ มาแล้ว อยู่ตรงนี้ ท้ายเดือนกุมภาก่อนเดือนมีนา เรามาเช็ค hyperlink กันดีกว่าค่ะ ว่า hyperlink ของหน้านี้จะยังอยู่ไหมนะ ยังอยู่นะคะ เรามาเช็คกันอีกค่ะ ตรง hyperlink ของหน้านี้เลยเนี่ย ก็จะถูกลิงก์ไปที่หน้าต้นฉบับนั่นเองนะคะ เรามาเช็คกันดูนะคะ นี่ อยู่ตรงนี้ ต่อท้ายเดือนธันวา ก่อนหน้า Info นะคะ เท่านี้เองนะคะ ทุกคนก็สามารถมีหน้าที่เพิ่มบันทึกใหม่ได้ โดยที่ Hyperlink ก็ยังใช้งานได้อยู่ การใช้งานบันทึกหน้าเปล่าแบบนี้จะมีอยู่ในสินค้าของ DiGi ทุกตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Calendar Planner หรือสมุดบันทึกนะคะ ฝากติดตามสินค้าของเราด้วยนะคะ มีโปรแรงๆอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ พลาดกันไม่ได้จริงๆ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการจดบันทึก และการวางแผนชีวิต ไปกับ DiGi Planner Diary ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ DiGi ด้วยนะคะ และอย่าลืมว่าที่นี่ไม่มีกฎสำหรับการจดบันทึกนะคะ